สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะผมดูกองชาแนลซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องเลยนะครับ <Yeah. S 1> จะมีโฮอยูสู่ดูกองชาแนลครับวันนี้ผมจะมาเล่นฟีฟ่าโมบายครับตอนนี้ผมขอแนะนำทีมกัน,นครับ11รายชื่อตัวเองของจริงของผมนะครับก็จะมีไอซอนเบเกอร์มูเลอร์ก็จะโกยกันโกยไปกองหลัง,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 งไปกองกลางก็ไปกองหน้ากันใาชื่อ กูครับกูชื่อว่าไอซอนเบเกอร์กองหลังซินเตอร์แบ็กมีมิลิเตาและแคนเบลนะครับแล้วก็ back แบ็กซ้ายและแบ็กขวา back side, แบ็กซ้ายบัตตน,นี่แบ็กขวาเฟรดิรามกองกลางซีเอ็มนะครับมีบาร์าลแล้วก็มีคาร์เมลคนหนึ่งหนึ่งจำไม่ช่วยเขาไม่ได้ใช่ครับต่อไปนะครับกองหน้านก็มีเลยจะปีกซ้ายซาวคาริอาปีกขวาเบนโดซิวาก็กองหน้าคู่ก็ มือเดนลโคเซ่เลยครับผมไก่ทำทีมชาติเยอรมันขอไปอัพเกตสกิลบูลก่อนของใครอ่ะไอซ์ไอซครับมานี่เขาจะมาแข่งครับว่าผมเพื่อนไอซอซนมาผมจะทดสอบทีมก่อนครับช่วงนี้ทีผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยชนะ น่านะครับผมจะไล่ไม่จัดอันดับเลยเล่นธรรมดาผมขอขเล่นธรรมดาเขาไม่เจอใครผมจะไปเจอใครเผมไม่รุนรัพมีระบบอะไรนี้ตอนนี้ก็เป็นจเจ้าเก่าเร็วมัดดิบซุปเปอร์ซ่าโอ้โห ช่วพอๆกับผมเลยผ่าไม่ได้ไงนั่นน่ะขนาดของยังผาไม่ได้เลยถ้าซื้อ б ю จช่วย้านีแล้วมาผมไเลยละทำไมเขาต้องปักกิซ้อนไว้จางนั้นด้วยปักกิซ้อนกองกลางก็ได้นะครับ Real the drink. Drink. Thanks, Derek, as always. This Jokka, should be a no, good. No, good no, go. no, Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality. Team some, team. some <laughs> interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football. What more could you ask for? The brighter, brighter lights. chance. Oh, Combated at the play. Just look how far he runs with a ball. That's a great goal. Well, he's out of the way. He's out of Aware of the threat, solving the problem. Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity. but well, it was a good looking sequence, but it comes to an end. Yeah, he'll be getting แค่พี่เกเขวางปกีซองแเออเซฟเสาโอ้ยยนรฟอโอ้โหรฟอแต่เขาต้องขันอัพกเลยครับเพราะน่าจะเารับฟอรับฟอนอัพกีเช่นสองข้าครับรฟอโอ้อกีเจต้องอัพกดอีกขั้นเาขงอขยันอัพกด เ <c oughs> ฟดิกลามลามผมก็เล่นดีอโอ้ยโอ้ยมาเปิดให้บอลหลักมงเออ Perfect cross into the box. This is just invited someone mm. to attack it, and then what a great finish as well! Good connection with the ball, leaving the keeper mm. with little chance. It's a great goal. Mm. So the ball is rolling again. Two-one the scoreline. Nah. Bernardo oh. Silva. Yeah, we know we're gonna run, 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 มเยนี่อ้าวอ้าวเออน่าเสียบคันนี่โดนไปแดงาเสียบน่าเสียบก็โดนไปแดงไม่ก็ไปเยอะก็ไม่โดนอะไรสักอย่างเลยแต่ได้ช่วยทีไว้ด้วยเออเมื่อวานผมเล่นทีฟ้ามบายผมแค่สามแมตช์แต่ ให้ดูโทษสามสิไมาถึงผมแม่โมดนยิงโทษอ่ะเข้าสามรอบเออเโอ้ยโอเคโอเคเครื่อ,อ,องแรกจบไปแล้วกับบอลยิงหลายรอบ โอ้ย e ยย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 ย n ยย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 ยมยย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 ยอยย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 อยย ดูโนเวนด้วยการเซ็นเซย์ปิดขนาดเพื่อเราบรรลุรักสิบห้ากันต่อพุ่งถึงอยางใดคือเดอะบอยแล้วก็อะไรนะเดอะบอยพวกกองหน้าเช่นเมสซี่เมสซี่เมสซี่ขอฮาเลนไม่ก็เขามีอยากได้เลวานด้วยโอ้ยเหนียวเกินมาคอยดูแฮมอันนี้ให้คุณโชว์ไม่ได้พยายามเออ โค้ชโมงเต็มเต็มคือผมดีนะผมคือผมแรกอ่ะดีแล้วเพราะมันจากเอออะไรนะผมแรกเพื่อเอามันดีแล้วเพราะมันจากมันเล่นดีมากแต่จะได้มือที่ถึงมันมือจะยิ่งที่ยหญ่ให้มันโอ้ยอครไืม ผมกนนั้นตัดบอลให้สไม่สุดตอนนี้ไอวอกเกอร์ลงมาตอนไหนวอกเกอร์ขึมอนไหนลองดูก่อนโอ้ยมันตอนไหนแคมเบยมันอ่อนทำให้เหนง่อยเรื่องการแข่งแรงเครื่ <c oughs> องเครื่อ <c oughs> งจะพ้นเปรีไม่ได้มา โอ้ยโดนบล็อกเอออีกแล้วไม่ทำอะไรนักนะเวินดิลลาเรียมเปิดมุมดีมากคืออันนี้ผม มือเสื้อ,องมมีหวังไงแต่ชนะสูงอยากเดินไปแดง <c oughs> ไม่ได้ลงนาน <c oughs> โอ้ยบูโน่ตัวโกเก่าผมนะครับเ <c oughs> ขาไอ้ฟีดแตคล์วอ,อกเกอร์โอ้ย โอ้ยไม่นะเราเป็น4-2ไม่แน่ใจขอดูก่อนดูหน่อยว่ามัน4-2จริงไหม4-2จริงด้วยโอเคหมดเวลาครับโอ้ยอันนี้มันหนีเตาแบบผมไม่แน่ใจ ขอจบจบจบคลิปไม่เพียงเท่านี้นะครับขอขอที่ข้านี้ขอบคุณครับแลวไปติดตามช่องดูกองชั้นแนลด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตาม15คนนะครับยอย่ยาลืมไปติดตามให้ครบ20คนด้วยนะครับบ๊ายบายจิ๊บ